เปิดดวงลัคนาราศีมีนประจำเดือนเมษายน เดือนนี้มีดวงดาวได้ทั้งราชาโชคและปทุมเกณฑ์ส่งผลให้เนื้อหอมเมตตามหานิยมแรงมาก ส่งผลให้เป็นเดือนที่ร่ำรวยสุดๆในปีนี้เลย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์มาในธีมดาวพฤหัสบดีเลยนะครับ เพราะวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ครับ ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายแล้วครับ ส่งผลดีกับชาวมีนอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ เพราะเป็นดาวประจำตัวเรานั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะทำคลิปเจาะลึกถึงพื้นดวงเลยนะครับ ติดตามฟังต่อกันได้เลยนะครับ แต่คลิปนี้ครับอาจารย์จะดูรายเดือนครับ และจะบอกเรื่องราวทั้งหมดทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ ไปฟังก่อนวางแผนก่อนลงมือทำก่อนก็จะได้รวยก่อนครับ ถ้าติดขัดอะไรก็บอกทางแก้เราก็จะได้รอดก่อนนะครับ และยังมีเลขนำโชคอีกนะครับ เรียกว่าถูกรางวัลได้ไปหลายคนแล้วนะครับ ตรงนี้ฟังกันให้จบได้เลยนะครับ แหมก็เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ชาวมีนเนี่ยต้องบอกว่ามีดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้าไทยนะครับ เป็นดาวประจำตัวแหมแล้วช่วงก่อนวันที่สิบเก้านะครับ ก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับ แต่หลัง สิบเก้า เมษายนไปแล้วครับ โคจรได้ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาคือยิ่งใหญ่มาก ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ เอาแล้วครับ อยากได้อะไรก็มักจะสุขสมหวัง มีเกณฑ์ได้สมปรารถนา และดาวพฤหัสดาวตัวเองก็ไปลอยในเรือนการเงิน ในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยปี หกหกถึงหกเจ็ด จะเป็นปีที่ชาวมีนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับ แหมยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ แล้วไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ นอกจากมีราชาโชคแล้วครับ ดาวศุกร์เราอีกครับ ก็ยังโคจรเป็นปทุมเกณฑ์ครับ เข้าเกณฑ์เขาเรียกสุขสามนี้จะเจริญยิ่งยศนา แม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกย่องเสมอพันผู้ดีเห็นไหม เรียกว่าดีกับเราแบบ อย่างมากมายเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยส่งผลให้ดวงเราเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย ดาวอังคารนะครับ ยังเข้าเกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์อีก ก็คืออยู่ในภพที่สี่ครับ ภพพันธุครับ ฮ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยครับว่าการเงินก็โดดเด่น เมตตามหานิยมก็เยอะมาก ดาวตัวเองก็ราชาโชค โอ้โห ดีแทบทุกดวงเลยนะครับ เพราะนั้นบอกเลยครับเป็นเดือนที่สุขสกาวมากๆ และนอกจากนั้นดาวตัวเองยังเจอดาวอาทิตย์อีกครับ นะครับก็คืออาทิตย์มาจากวันที่สิบสี่ไงอาทิตย์มารอก่อนถูกไหมครับแล้วดาวพฤหัสก็ย้ายที่สิบเก้า เอาแล้วอาทิตย์เป็นมิตรกับครูมีคู่มิตรคอยสนับสนุนและไปรอในเรือนการเงินก็ได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับว่าเดือนนี้ชาวมีนจะต้องลุกขึ้นมาแล้วลงมือทำไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ได้ทั้งนั้นเลยหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองครับอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาโฟกัสในเรื่องการเงินกันบ้างโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าในเรือนการเงินเนี่ย มีดาวลอยตั้งแต่ดาวพฤหัสพุธราหูอาทิตย์และดาวการเงินตัวเองก็ดาวอังคารก็ได้องค์เกณฑ์อ่าเห็นไหมเกณฑ์แห่งความมั่นคงแล้วก็ดาวเนี้ยไปลอยอยู่ในเรือนพันธุเห็นไหมพันธุแปลว่าอะไรบ้านรถที่ดินอสังหามีเกณฑ์ได้จากเรื่องพวกนี้หรือมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถก็ได้จะซื้อจะขายได้หมดนะครับดูโดดเด่นเลยเพราะว่าพันธุก็ไปลอยในเรือนการเงินเห็นไหมนี่ก็ได้เงินดาวตัวเองไปลอยในเรือนการเงินก็แปลว่าตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ยเห็นไหม ดาว ราหูอีกมาจากโลกออนไลน์ก็ได้แดนไกลก็ได้ภพวินาศไงเห็นไหมครับดาวอาทิตย์อีกครับ มาลอยในเรือนการเงินได้จากอะไรได้จากอริครับอริแปลว่าแก้ปัญหาแล้วจะได้เงินลงทุนก่อน ยอมเป็นหนี้ก่อนแล้วได้เงินก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ต้องพูดจาเจรจาสื่อสารแบบดาวพุธเห็นไหมต้องไปพบปะกับคนใหญ่ๆโตๆเหมือนดาวอาทิตย์เห็นไหมเนี่ยได้หมดทุกช่องทางเลยผมได้บอกว่ารวยที่สุดในปีนี้เพราะว่าเดือนหน้าเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็จะย้ายออกเห็นไหมไม่เจอคู่มิตรกับตัวเราแล้วเห็นไหมก็จะเบาลง อืม เหลือแต่พุธกับราหูและถ้ายิ่งเข้ากลางปีไปแล้วก็จะเหลือราหูอย่างเดียวเห็นไหมก็จะลดน้อยลงไปแปลว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คึกคักมากเศรษฐกิจในตัวเราจะดีมากเพราะฉะนั้นฝากเลยครับให้ชาว มีนทุกคนขยันสู้ลุยจะประสบความสำเร็จตั้งตัวได้มีเมตตามหานิยมคืออะไรใครเห็นใครก็รักก็แปลว่าถ้าเรามีสินค้าอะไรเราต้องรีบ present ต้องเปิดตัวต้องพูดเยอะๆเจรจาเยอะๆเดินทางเยอะๆก็จะเป็นการดีที่ทำให้เราได้เงิน นะครับตรงนี้บอกได้เลยนะ โดดเด่นจริงๆหรือดาวพุธมาจากแฟนคนรักก็ได้อีกได้จากคู่ครองอีกอ่าเห็นไหมหรือดาวเกตเลงอีกแปลว่าอะไร ก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาก็หนุนนำทำให้เกิดทรัพย์สินเงินทองก็ได้เส้นแรงลางสังหรณ์แม่นคิดอะไรตรงออกตรงก็ได้เห็นไหมนี่ได้เงินหมดเลยนะครับเรียกว่ายินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภเดิมแล้วเป็นดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ไปลอยในเรือนวินาศก็จริงนะ แต่วินาศนั้นไปลอยในเรือนการเงินต่อครับเห็นไหมแสดงว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วมีโชคมีลาภอยู่ครับและยิ่งดาวตัวเองเป็นราชาโชค คือเลขที่เกี่ยวกับตัวเรานั่นแหละจะออกเลยตรงๆโดยมีเลขห้านำ อ่าหรือเราอายุเท่าไหร่ วันเกิดเราวันที่เท่าไหร่ อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เลขที่เราชอบเลขเบอร์โทรโอ้โหออกกันเต็มๆได้เลยเพราะนั้นโชคลาภก็ยังมีอย่างที่ผมเนี่ยได้บอกนะว่า งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะ ผมก็เห็นชาวมีนก็ยังถูกหวยกันอยู่นะมีโชคมีลาภอ่ะแสดงว่าถ้าพื้นดวงเดิมดีก็ถูกต่อแต่ถ้าพื้นดวงเดิมไม่ค่อยดีไม่ค่อยถูกก็งดไปก่อนก็ได้นะครับตรงนี้เห็นไหมมันอยู่ที่พื้นดวงด้วยแต่ถ้าดาวจรก็เห็นได้ชัดว่าตัวเองกำลังจะมีโชคลาภบางทีโชคลาภไม่ได้แปลว่าเสี่ยงโชคนะหมายถึงเราทำอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนมาสนับสนุนอุปสรรคน้อย ก็ดีสิครับทำให้เราได้ตังค์เยอะเนี่ยเห็นไหมทำอะไรก็สำเร็จได้เร็วทำเลยนะครับลุยครับจังหวะนี้โชคลาภโดดเด่นเสี่ยงกับผู้ชายก็ได้เพราะผู้ชายให้โชคอะไรแบบนี้นะครับผู้ชายที่อ้วนๆท้วมๆหน่อยนะครับจะดีมากเลย ในเรื่องการงานดาวการงานก็ดาวพฤหัสบดีไงก็โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหรือจะออกจากงานมาทำเองอ่ะตัดสินใจเปลี่ยนได้หรือจะหางานทำเสริมเพิ่มเลยยิ่งทำยิ่งรวยอ่าหรือการงานที่ทำอยู่แล้วดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยู่ในทิศทางที่สวยงามอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับตรงนี้อ่าบอกได้เลยการงานเป็นราชาโชคจะมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลอุปถัมภ์ให้เราประสบความสำเร็จ นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับหรืองานมาเองคือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหางานก็มาเองก็ได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นการงานก็ดูรุ่งโรจน์เจิดจรัสทำทั้งออนไลน์ออฟไลน์อยู่กับราหูเห็นไหมบางคนก็มีงานเทาๆมาให้ทำบางคนก็อยากให้เราเล่นการเมืองแหมก็ช่วงนี้จะเลือกตั้งพอดีเห็นไหมจะมีอะไรหลากหลายมาให้ทำงานเยอะไหมเยอะแน่นอนเพราะไปไปชุมนุมกับพุธอาทิตย์ราหูเห็นไหมเพราะฉะนั้นงานจะเยอะแต่ดีครับได้ราชาโชคทำไปก่อนเถอะแล้วจะประสบความสำเร็จทำให้เราดูมี value เพิ่มขึ้นแหละอ่ะบอกเลยลูกค้าเข้ารัวๆร่ำรวยได้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องครอบครัวกันบ้างครอบครัวนี่คือดาวพุธนะครับดาวพุธเราเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนการเงินทั้งเดือนเลยนะ อ้าวแสดงว่ามีเกณฑ์ได้ตังค์แต่ดาวพุธพักองศาถอยหลังสิบห้าเมษาแสดงว่าต้องทำตั้งแต่วันนี้เวลานี้ไปเลยนะครับพอวันที่สิบห้าเมษาไปแล้วเนี่ยมันจะได้น้อยลงจะได้ยากขึ้นและยิ่งดาวพุธไปเจอพระราหูคู่ศัตรู มันก็พุธอันธพาลวิวาทราหูไง ก็มีเกณฑ์ขัดแย้งก่อนถึงจะได้ตังค์ต้องไปฟ้องถึงจะได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนจบสวยไงจบแล้วได้จบแล้วดี หรือ มันมีเกณฑ์จะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเราก็อย่าพูดเยอะสิครับนะเน้นน้ำเย็นเข้าลูบกันเจรจาดี ครอบครัวก็จะยิ่งดีหรือบางครั้งก็ไม่มีอะไรมากแค่รถต้องซ่อมถึงเวลาซ่อมพอดี แต่เคลมประกันได้ไม่ต้องจ่ายบ้านก็ มีอุปกรณ์ชำรุดทรุดโทรมเล็กน้อยหรือคนในบ้านเจ็บป่วยเล็กน้อยแป๊บเดียวก็หายหรือบางทีจะเป็นลักษณะนี้คือ รถไปเฉี่ยวไปชนและเลขรถออกอ่ะอายไหมคู่ศัตรูแต่รอในเรือนการเงินจะเป็นทรงประมาณนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ใช้ได้อยู่นะครับอยู่ในมุมที่ดีแต่ฝากหน่อยเรื่องปะทะคารมกันขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยลิ้นกับฟันกันกับคนที่บ้านเนี่ยก็ฝากหน่อยนะครับหรือคนที่บ้านเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลสิครับเรารู้ก่อนเนี่ยเอออาหารการกิน อะไรก็ support กันไปก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ในเรื่องความรักกันบ้าง ความรักอ่ะภพปัตตนิมีดาวเกตมาลอยครับดาวเกตเนี่ยผมแนะนำถ้าทางที่ดีคืออะไรพากันไปไหว้พระทำบุญไหว้เทพนะครับเสริมดวงกันไปก็จะมีความสุขอ่าอันนี้ยิ่งดีสำหรับคนมีคู่นะครับ แต่ก็ฝากไว้หน่อยว่าถ้าคนโสดเนี่ยจะมีเกณฑ์เจอคนมีตำหนิ เช่นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติลูกพระคนสู้ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามา แรกๆก็มาดีก่อนเพราะว่าไปรอในเรือนการเงินนะครับก็จะได้ตังค์แต่หลังๆวันที่สิบห้าเมษายนไปแล้วให้ประคับประคองมากยิ่งขึ้นเพราะดาวคนรักพักองศาแปลว่าแฟนมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย อะไรแบบนี้นะครับหรือจะทะเลาะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือมีปัญหาก่อนหรือต้องฟ้องร้องถึงจะได้เงินอันนี้ทายได้หมดแหละครับเพราะว่า ดาวพุธไปเจอพระราหูเจอคู่ศัตรูไง แต่ก็ในหนึ่งก็คือเจอดาวที่ก็เจอดาวพฤหัสก็เป็นคู่มิตรกันแสดงว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูแล้วเราจะเอาอยู่ผ่านได้เพราะดาวประจำตัวเราดีมากๆและผมยกตัวอย่างเลยนะครับ เมื่อเมษาปีที่แล้วครับ พุธราหูก็อยู่ตรงนี้แต่มีดาวมฤตยูอยู่ครับอันนั้นหนักกว่า เราก็ผ่านปีที่แล้วมาได้เพราะฉะนั้นปีนี้ดาวมฤตยูย้ายออกไปแล้วและดาวพฤหัสมาแทนเป็นดาวที่ดีกว่าเยอะด้วยเพราะฉะนั้นมีอะไรกันก็ ดูแล้วเคลียร์กันได้ครับนะครับฝากไว้เป็นกำลังใจให้นะครับตรงนี้แต่ถ้าใครมีกิ๊กมีเล็กมีน้อยระวังเจอสายลับจับบ้านเล็กความลับเปิดโป๊ะแตก อ่าฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ ช่วยไม่ได้ตัวใครตัวมันเลยนะครับเพราะไม่อยากให้มีอยู่แล้วผิดศีล และที่สำคัญระวังจะมีดารามีข่าวเฉาอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันอ่าเราติดตามดูได้นะครับตรงนี้ สุดท้ายครับเรื่องลูกและบริวารโอ้โหดูสดใสดูดีดาวประจำตัวเราก็มีทั้งราชาโชคดาวบริวารก็ไม่ได้มีดาวอะไรเสียแปลว่ากระจายงานให้ลูกน้องทำเต็มที่ได้เลยลูกก็มีเกณฑ์มีข่าวดีสอบติด อะไรแบบนี้นะครับเป็นเรื่องราวดีๆครับโอ้โหอันนี้ยินดีด้วยเพราะนั้นสรุปดาวตัวเองเป็นราชาโชคดีเหลือหลายทำน้อยได้มาก ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แล้วก็ฝากไว้ครับเลขนำโชคห้าหนึ่งสี่แปดศูนย์ครับขอให้ชาวมีนทุกท่านร่ำรวยเลยนะครับและก่อนจากกันไปครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับข้างล่างคลิปนะครับข้างปุ่มดาวน์โหลดครับก็คือรูปหัวใจขอบคุณครับฝากไว้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาได้ครับเริ่มตั้งแต่สี่สิบบาทมากถึงก็ หนึ่งพัน บาทและแตะซื้อได้ส่งมาได้เลยนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงครับ อ่าและใครที่อยากดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวายินดีครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าแล้วก็ทำตามที่ไลน์บอกได้เลยหรือสองครับ ฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับ ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับ อาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ